มาถึงแล้วครับกับ Skywalk นะครับมีเสียค่าเข้า 80 บาทนะครับ เด็กเล็กก็เสียครึ่งราคานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเหมือนมีอะไรมากมายนะครับเฮ้ยสวยงาม ที่นี่สัตว์เยอะมากเลยนะครับดูครับ เมฆดูหมอกดูภูเขาไม่ใช่ภูเรานะจ๊ะ รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกว่าวันที่เรามาอากาศดีมาก แต่ว่าป่าไม้ก็โล้นมากเช่นกันนะครับ อยากให้ทางเพชรบูรณ์มาปลูกป่าเพิ่ม เพื่อเพิ่มพื้นที่ของวิวทิวทัศน์ให้สวยงามมากยิ่งขึ้น ว้าวลมแรงมากเพราะว่าอากาศดีฉ่ำมงมากนะครับวิวด้านหลังดูดิ สวยมากแล้วก็สุดลูกหูลูกตามากเลย อันนี้แค่แบบใกล้ๆเองใช่ไหม ที่นี่คือสกายวอล์กเราอยู่หล่มสักเหรอหรืออยู่ภูทับเบิกแล้ว
เขาค้อ
อ๋อเขาค้อ มีดอกด้วยซากุระเมืองไทยเปล่า ลงมาจากสกายวอล์กนะครับเขาก็จะมีรถไฟน่ารักน่ารักให้เราได้สัมผัสและลองชมบรรยากาศนะครับ แต่เราคิดว่าเราจะไม่นั่งเพราะว่าจำนวนคนเยอะ อันนี้คือน้ำอะไรคะ อ้าวเธอจำได้ยังไง
สับปะรดมะม่วงเหรอ
สวรสมะม่วงเหรอ มันมีส้มด้วยนะน่ะ มันมีส้มมีอะไรบ้าง รถไฟนะครับเมื่อสักครู่มันจะซื้อบัตรนะครับ นั่งชมวิวกับรถไฟนะครับ50 บาทนะครับ แต่ว่าเราคนเยอะเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอยากนั่งอะไรนะครับ ถ้าอยากชิมน้ำก็เข้าไปกินน้ำได้เลย มันก็ตกอยู่แก้วละเท่าไหร่90 บาท เรามาถึงกันอีกที่หนึ่งแล้วกับ
วัดผาซ่อนแก้ว
เขาบอกว่าถ้ามาเขาค้อก็ต้องมาแวะ มีความสวยงาม มีพระ มีคนมาขอพรมากมายนะครับ แล้วก็ตกแต่งสีสันสวยงาม เต็มไปด้วยกระเบื้องเป็นจรง วัดตกแต่งสวยมากเลยอะใครเก็บภาพได้หลายมุมเลยครับ
อังเกสีเสปตวิโปกะเลอภิเสก
พอเข้ามาใกล้แล้วคือใหญ่สวยงามมาก เรามาถึงแล้วนะครับ เราจะมาทานอาหารกันแบบฟิวชั่น feel ใจอิตาเลียนโซดานะครับ เรามาอยู่กันที่ Jolly Cafe ร้านจะมีบรรยากาศมีความเป็นอังกฤษเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารข้างในกันว่าเย็นนี้ ของกินจะแซ่บนัวไหมเดี๋ยวเรามารีวิวว่าเฮ้อน่ามาหรือเปล่านะครับ ว้าวเรากินข้าวเย็นกันแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างครับข้าวเย็น
อร่อยมากแล้วก็อิ่มมากค่ะ
ในส่วนของสเต็กนั้นก็มีความดีงามนะครับรสชาติอาหารใช้ได้เลยนะครับถ้าใครมาก็มาแวะได้เลยนะครับอาหารที่นี่โอเคมากในเพชรบูรณ์ตอนนี้ถึงตอนเย็นแล้วดู บรรยากาศก็จะเป็นความแบบ homey homey นะ น่ารักเดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันนะครับแล้วเราจะไปดูว่าเราพักที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเรามารีวิวอีกที มาถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะครับดู แค่ด้านหลังก็ไฟส่องสว่างกระจ่างใจมนแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆแบบหมอกเยอะๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เราจอง2 ห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลย ระเบียงกว้างใหญ่ไพศาลมาก จริงๆและแล้วในคืนนี้ก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ บ๊ายบายครับเฟนดีจูมาซึมิซึเมซึกุ Good morning ครับทุกคนตอนนี้ 9:15 น.นะครับเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันนะครับโอ้ยผมโอ้ยอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเย็นอากาศหนาว อุ้ยชูอยู่ มีข้าวต้มโอ้ยมีข้าวผัดด้วยนะ นี่เป็นเมนูเพิ่มเติมนะครับมีเครื่องดื่มปาท่องโก๋ผลไม้แซนด์วิชวอฟเฟิลสลัด แอนน้ำ สวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักจังเลยไม่ยอมเลยอ้วนจังเลยเจ้าของเหรอเราอ่ะ มาถึงแล้วครับกับร้านอาหารของเรามันก็คือชาบูกังหันนะครับ เป็นชาบูที่มีความยิ่งใหญ่เขาบอกว่ามา ที่เขาค้อก็ต้องมา จัดสักหน่อยนะครับแต่ต้องจองนะครับเราก็ต้องโทรจองก่อนเพราะว่าคนมากันเยอะมากเลยพื้นที่กว้างมากเหมือนเขาทำเพิ่มไปเรื่อยเลยเพราะว่าคนมากินเยอะมากนะครับเป็นชาบูมีปิ้งย่างด้วยเขาบอกว่าชาบูยักษ์ก็คืออลัง ใดๆคือร้านยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะจ๊ะดูจ้า โอ้ my god โอ้โหดูมีคนอ้าปากด้วยว่ามันใหญ่ขนาดไหนโอ้โหใหญ่มาก ผักมาเป็นฟาร์ม กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นภูทับเบิกกันแต่เราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เราจองมานะครับ โรงแรมนั้นเป็นเพจปลอมทุกคน เพจปลอมโดนหลอกเราก็เลยต้องทำการตามหาที่พักใหม่อย่างรวดเร็วเสียดายมากและอยากให้ทุกคนเช็คดีๆก่อนที่จองเศร้าใจมากทำฉันแล้วมิจฉาชีพเราก็ถามเขาไปแล้วว่าก่อนจะจองก่อนจะโอนเงินนะครับบอกว่าเธอเป็นมิจฉาชีพไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นนะครับเขาไม่ได้เป็นนะครับ
เขาไม่ได้เป็นนะครับ
แต่เขาโกหกเรานะครับ เสียใจแต่ตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าเราต้องได้พบกับหมอกของภูทับเบิกแน่นอน ตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่นะครับชื่อว่าอาหยงคาเฟ่นะเป็นทางขึ้นภูเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับเราไปชิมกาแฟก่อนขึ้นภู ตอนนี้เรากำลังมาผาหัวสิงนะครับ แต่ดูนี่ก่อนหมอกคือมันหนาเกินไปที่เราจะไปได้เดี๋ยวเราเดินไปดูผาหัวสิงนะครับ แต่ว่าเราขับขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะอันตราย เรามาถึงอุทยานภูหินล่องกล้านะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นจุดชมวิวเลยดูดิ ดูหมอกโอ้ my god เราจะเดินชมวิวไปทั่ว ตรงนี้ก็จะมีตลาดตะใจนะเนี่ย นี่ ลองชิมลองชิม
อันแรกมันฉ่ำอะเนาะ
อร่อยตุ้ยๆเลยอ่ะ
ค่ะพี่ซื้อสั่งขึ้นไป
ดูความชุลมุนของบ้านนี้นะครับ
เดี๋ยวฟิตหน่อยแล้วมันกว้างไปมันไม่
อ้าว
มันไม่ปอนมันเป็น portrait มันไม่โปน
จริงๆอ่ะเราอยากเจอหมอกมากนะครับแต่พอมาเจอหมอกจริงๆมันอาจจะเยอะเกินไปถ่ายมุมไหนก็คือว่ามันแบบแทบไม่ค่อยเห็นใดๆแล้วก็ตรงอุทยานภูหินร่องกล้าเขาจะปิดนะครับพอดีมันมีฝนเหมือนจะเย็นแล้วเขาก็ไม่ได้เข้าไปด้านใน ตอนนี้เราอยู่แคลิฟอร์เนียนะครับเรามาตลาดที่แคลิฟอร์เนียนะครับตอนนี้ เรามาอยู่ประมาณตรงคาเฟ่ของที่พักนะครับ กลายเป็นตรงนี้วิวภูเขาคือสวยมากเพราะว่าแบบหมอกมันไม่ได้ปกคลุมนี่เดี๋ยวเราทานข้าวเย็นกันนะครับกับวิวธรรมชาติ ตอนนี้เกิดวิกฤตหนักนะครับตอนนี้ฝนตกเป็นพายุพายุพาใจโอ้โห สภาพ แล้วเราก็เข้ามาหลบในห้องของห้องครัวเขาเสียงดังมากพายุ พระอาทิตย์ อิทธิฤทธิ์ และนี่คือสภาพของพวกเรานะครับ Morning นี่คือตอน 7 โมงนะครับกับที่พักของเรามีหมอกตรงปกคลุมที่ภูเขา ตอนนี้เรากำลังเดินออกมาจากที่พักนะครับเดินมาเรื่อยๆเราเจอกับเหมือนกับเป็นทุ่งหญ้าสวรรณานะครับเดินลงมาเรื่อยๆเหมือนเราจะได้ใกล้กับคุณหมอกเพิ่มขึ้นโอ้ว้าวโอ้แย่โอ้เวอร์โอ้เหนื่อยโอ้หนาวเวอร์ ว้าวมีข้าวโพดย่างด้วยครับ นี่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวัดป่าภูทับเบิกนะครับ มาถึงแล้วเขาให้จอดรถนะครับ แล้วก็เดินขึ้นเขาอีกสักเล็กน้อย ประมาณ 200 เมตร
500 เมตร
500 เลยเหรอ ไปดูบรรยากาศด้านบนกันเลย ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงวัดแล้วนะครับ เหนื่อยมากเหนื่อยสุด แต่ว่าขึ้นมาก็อากาศดีร่มรื่นนะ สวยงามมากนะครับ ซื้อดอกไม้ก่อนเข้าไปไหว้พระนะครับ เย่ เดินขึ้นมาแล้วมาซื้อดอกไม้เสร็จก็ต้องขึ้นอีก 300 เมตรนะครับ ดูสภาพดูสภาพดูสิ โอ้สภาพไม่ไหวแล้วว่ะแต่ตามถนนหนทางมันจะมีนี่เนาะเป็นเหมือนรูปปั้น สีสันสวยงามอร่ามตา พร้อมไปกับต้นไผ่โอ้สวยงาม ปุง ว้าดังมาก
ตีไม่มีแรงอะไรเนี่ยเฮ้ยมีแรงไหมเนี่ย
ไม่มีเสียงอ่ะ
หนักมากนี่ไงอยู่
ไม่มีเสียงเลยเบามาก
หรอ
เออทำไมตีไม่มีเสียงเลยอ่ะ
อ๋อโดนโซ่ปะ ดียังไงอ่ะ
แล้วดีถือ เดี๋ยว
เรามากันอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราลงมาจากภูทับเบิกเรียบร้อยนะครับ เรามากินข้าวกันที่ร้านลาบอนพอยต์นะครับนี่ ที่นี่นะ นอกจากมีอาหารแล้วก็คงมีบรรยากาศสวนดอกไม้เอิ่งเอย ร้านมีความใหญ่มากเลยนะครับ มีทั้งโซนภายในและก็ภายนอกเลย คนเยอะเหมือนกันนะครับ คือภายนอกเขาก็มี เป็นสะพานบ่อน้ำสวนดอกไม้ชิงช้าให้เราถ่ายรูปเดินแบบชมบรรยากาศเลยนะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นเหมือนโซนเอาไว้สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มเนี่ยนะครับ แต่ว่ามีความสวยงามนะแต่ต้องลองชิมว่าอาหารโอเคไหม แต่ว่าถ้าใครชอบถ่ายรูปก็คือเหมาะนะครับ มาที่นี่ได้ ร้านนี้คือแบบว่าที่ใหญ่มาก มาที่นี่ครบเลยอิ่มด้วยอาหารก็ดีแล้วก็แบบถ่ายรูปก็ได้หลายมุม ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคืนที่ 3 แล้ว เรามาพักกันที่กอไก่แคมปิ้งเขาค้อ ที่พักน่ารักสุดๆ เป็นแบบโดม เป็นแบบโดมปกรณ์ลาม โดมจารุวัฒน์โดมโอ้ยน่ารักมาก เราเป็นแบบโซน VIP ลอดาวิวมันได้นะทุกคน ว้าว โอ้ยมีอาจากุซี่เจอแน่ภาพโป๊ ว้าว สวยมากเตียงเป็นเตียง king size ดู กว้างมาก ห้องนี้นอนได้2 คนนะครับ มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะมีฝักบัวอะไรต่างๆชอบ
พี่ตรงนี้ปีนได้
เออเออเออ เฮ้ยนี่ VIP ห้อง VIP เราจะได้เป็น
อามีนถ่าย
เฮ้ย
เรียบร้อยนะครับพี่
นี่มาถึงบรรยากาศตอนกลางคืนแล้วนะครับ ดูบรรยากาศกลางคืน เปิดไฟก็สวยงาม เย็นนี้เราเป็นแบบสั่งหมูกระทะชุดเล็กชุดใหญ่ นี่เดี๋ยวเราจะมากินโชว์ทุกคนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปให้สุดกันอีกหนึ่งตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบาย Morning ตอนนี้8 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารกันนะครับ ตอนนี้เราออกมาชมวิวนะครับ แถวโรงแรมนะครับแถวนี้มีรีสอร์ทเต็มไปหมดเลย เราจะมาทำการบดกาแฟเพื่อจิบกาแฟยามเที่ยง กับสวนต่างๆนะครับมาเริ่มกันเลยกันที่ในส่วนของ กาแฟบด บาริต้าสาวโอ้ยบดโอ้โห บดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาในส่วนของ ในการเขาเรียกอะไร burn หรอหรืออะไรกรองหรืออะไรเฮ้ย เก่งอ่ะอุ้ยหอมกลิ่นดี หอมนะครับ นี่อย่างนี้ใช่ไหม
ช้า
ช้าๆอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ยเก่งอ่ะคาเฟ่ได้นะเนี่ย นางก็ทำการไหลหย่นๆลงไปนะครับ นี่ โอ้ มันจะเป็นกาแฟดำใช่ไหม
ใช่ ดีเดะ
เป๊ะมากวันหนึ่งเป็นบาริสต้าบาริใจ
อ่ะ อ่ะชิมซิบาริสต้าชิม
แล้วก็ชิม
ห้ามพ่นใส่พอดีนะ
นี่เป็น breakfast ของห้อง VIP จ้า เดี๋ยวเราต้อง check out แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเล่นกันต่อนะครับจะบอกว่าที่นี่อ่ะทุกคนมีความดีงามนะถ้าใครสนใจนะครับจะมาชมบรรยากาศนะครับเพชรบูรณ์หรือเขาค้อนะครับแนะนำที่นี่ได้เลยนะกอไก่แคมปิ้งนะเพราะว่าเขามีโซนแบบ เยอะมากมายนะมีเป็นกระโจมมีเป็นโดมมีเป็นบ้านนะครับ ที่เราอยู่มันจะเป็น VIP คือตัวนี้นี่ VIP ที่นี่จะมีอยู่2โซนนะครับจะราคา 3,200 ก็จะมีทุกอย่างเลยอากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีหมอกเขาบอกว่าลมแรงจะไม่มีหมอกอยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัส นี่คิดว่าถ้าสมมติมีโอกาสได้มาก็อาจจะมาที่นี่อีกนะครับเพราะว่าจุดตรงที่เราอยู่นะครับมันด้านหน้ามันจะไม่มีแคมป์อย่างอื่นไม่มีบ้านคนนะมองไปมันก็จะเป็นภูเขามันมองไปมันก็ดูสวยนะครับ และแล้วตอนนี้เราก็มาถึง ภูแก้ว Adventure นะครับที่นี่เป็นเหมือนรีสอร์ทแล้วก็มี Adventure ให้เราได้เล่นนะครับเราไปดูแพ็กเกจต่างๆก่อนสวัสดีครับก็คือราคามันจะเป็นชิ้นๆเลยทุกตัวจะลด50 บาทแต่ว่าตัวนี้ลด 50% อ๋อโอเค แต่งตัวเครื่องเล่นแรกพร้อมกับการปีนหน้าผาขึ้นไป อันสูงชัน
ไป เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ฝั่งขวาไม่ต้องช่วยเลยค่ะสีเขียวอ่ะช่วยด้วยสีน้ำเงินค่ะ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ไม้พอดีแซงแล้วไหม
เด็กผู้ใหญ่มันเก้กังๆเนาะแขนขามันยาวเฮ้ย ไปแล้วครับ สู้กัน พอดีเหยียบ
เอาให้ตัวตรงๆว้าย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เป็นเลยว่ะ
เอามือขวาจับก้อนสี เด็กตัวนิดนึงเขายังขึ้นไปถึงข้างบนเลย
เราตัวหนักไง
คนดึงนะโอ้โหแล้วฉันนี่สงสัยไม่ขึ้น รักดีหนึ่งทีก่อนลงไอ้เฮียรักดีไม่ถึงไม่ได้แล้วนะทำเร็วไอ้โอ้โหอย่างกับสไปเดอร์แมนเลย โอ้ย โอ้ยเรียนรอแค่สองครั้งเก่งเลย เดี๋ยวถ่ายรูปกันดิถ่ายรูป
ปิดตาเลย ใส่ปิดตาเลย เอออย่างนั้นแหละ ใส่ดีๆแล้ว ดึงมาปิดตา
เออถูกต้อง
เอ อ
โอ้
โยกด้วยโยกโยก โยกด้วย
เสียวเลย สวัสดีพร้อมหรือยังเสียวมากเลยเสียวตอนแบบลงมาครั้งแรกๆสนุกมาก ดูคนต่อไปได้เลย
โอ้
เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก
แค่นี้แหละหมดเสียวแล้วไม่เสียวแล้ว โอ๊ยเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ ตกตึกสิบจาน จะได้มีพลังแล้ว แอบมี ขาสั้นไปเลยค่ะ โอ้ยสนุกมาก เอ้ย โอ้ โอ้บอกมือหน่อยค่ะ โอ้แรงมากแรงมาก อะไรนะสนุกไหมเร็วไหมมันเร็วไหม ก็เร็วอยู่นะ โอ้โหสนุกมากเลยนะครับใครมาเพชรบูรณ์แล้วจะมาชมธรรมชาติแล้วอยาก adventure นะครับก็มาได้ที่ภูแก้ว Adventure Park นะครับสนุกเนาะก็แบบว่าพอได้กรุบกริบนะครับค่าเครื่องเล่นก็150 200 300นะครับแล้วแต่เครื่องเพราะเมื่อกี้เล่นจนอ้วกออกเพราะเสียวจนอ้วกออกครับ ก็เลยต้องแบบว่าไปเอากับข้าวกับปลาเข้าท้องสักหน่อยห่างจากที่เราเล่น adventure เมื่อสักครู่นะครับใกล้ๆกันเลยนะครับประมาณ 2-3 กิโลนะครับก็เจอกับร้านอาหารของเราแล้วก็คือ The Blue Sky นะครับบรรยากาศเหมือนสไตล์อังกฤษ ว้าว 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 อ่ะฮะ เดินชมวิว ด้านหลังเป็นมันจะเป็นเหมือนกับคาเฟ่มีสวน แต่ว่าค่าเขาบอกว่าจะเสียค่าเข้า 100 บาทนะครับ แต่ว่าก็ใช้ไปซื้อส่วนลดเป็นส่วนลดคาเฟ่ได้ข้างใน มาแบบให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปกันนะ แต่ว่าเรารีบจะต้องไปที่อื่นต่อนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปในส่วนนั้น